สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจักรวาลจะส่งสารอะไรถึงคุณผ่านไพ่ของเราผ่านช่องของเรา Higher Self ครูรู้ครูบาอาจารย์ของคุณนำทางคุณมาฟังเรื่องอะไร เป็น guideline แนวทางนะคะ ตรงไม่ตรงไม่ต้องยึดติดเป็นเรื่องราวจริงจัง ให้ฟังเป็นพลังงาน guideline เท่านั้นนะคะ ก็ทักทายกันสมาชิกเดิมสมาชิกใหม่ หรือผู้ที่รับชมสดๆ Timeless ปีใดพศใดก็ได้นะคะ วัดกันตามกฎแรงดึงดูดและพลังงาน ขอบคุณสำหรับการรับชมโฆษณาแบบไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันดีใจมากๆเลยที่ ยังฟังกันอยู่นะคะ <laughs> ยังฟังกันอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ทำภารกิจหลายช่องทางนะคะ ก็วนเวียนหลายโซเชียลมีเดียเลยนะคะ มาดูกันว่าข้อความวันนี้ถึงคุณ มีอะไรกันบ้าง มีอะไรกันบ้างคะ ขอดูพลังงานก่อนเนาะ พลังงาน The Moon 8ถ้วย 8ถ้วย ราชาถ้วย นะคะไพ่ถ้วยออกมา The Sun ไพ่สติจักระที่3 ไพ่ถ้วย ดาวจันทร์ พระจันทร์ และ Feminine ราชาแห่งถ้วยเนาะ ทั้ง Masculine และ Feminine เลย ถ้วยก็ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนวันพุธวันศุกร์นะคะ วันอาทิตย์ก็ได้นะ The Sun และเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกร วันจันทร์วันพฤหัสค่ะ มีการเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณ เปลี่ยนแปลงจิตใจจิตวิญญาณ มีคนตื่นรู้ด้านสติขึ้นมา มีสติตื่นรู้ขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวตนละตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกันว่า คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องอะไร คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องอะไรกันคะ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องอะไรกันอยู่ตอนนี้ ความสัมพันธ์เหรอคะ ครอบครัว ความสมหวัง การสร้างครอบครัว ใครที่จะมีคู่ความรักความสัมพันธ์นะคะสร้างครอบครัวขึ้นมา หรืออยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วกำลังจะสร้างอนาคตใหม่ไปด้วยกันนะคะ จับมือจับไม้ประคองไปด้วยกัน มีความสุข ต้องการมีความสุขในอนาคตในบั้นปลาย 10 ถ้วยนะคะ 4 ดาบ เริ่มที่จะได้ปลดเกษียณปล่อยวางพักผ่อน ไม่สนใจโลกแล้ว เบื่อโลก แต่ก็รักโลก เราจะสร้างพลังงานดีๆของเราเพื่อช่วยโลกในด้านพลังงานนะคะ เบื่อโลกมากเหนื่อยมากนักก็นอนหลับพักผ่อน ปล่อยวาง ปล่อยจิต ปล่อยใจ ปล่อยวางความคิด อยู่ในช่วงนี้อยู่ ช่วงการรีเซ็ตความคิดนะคะ ตั้งหลักตั้งฐานความคิดใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ช่วงกำลังจัดระบบชีวิตนะคะ พลังงานของคุณราชาถ้วยออกมา ถ้วยคือธาตุน้ำ feminine และราชาถ้วยคือ masculine คุณมีทั้งสองพลังงานในตัวคุณนั่นแหละค่ะ สมดุลให้ดี ปล่อยวางจัดสรรให้ดี เพราะพลังงานในจิตวิญญาณจิตใจของคุณมันมีผลต่อกายภาพต่อ action ของคุณ ต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณจะเป็นผู้นำที่สุขุมมากขึ้น คุณจะเป็นผู้นำที่มีจิตใจ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เติบโตในด้านจิตใจมากขึ้น เรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองให้จิตใจเติบโต ไพ่เดทค่ะก้าวข้ามผ่านเรื่องเก่าๆนะคะ บทชีวิตเก่าๆที่เราเคยทำผิดพลั้งผิดพลาดมาก้าวข้ามผ่านให้หมด แล้วก้าวมาเริ่มต้นใหม่สร้างชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่แล้วเดี๋ยวชีวิตของเรามันจะไปในทางที่เราอยากได้สมหวังดั่งใจเรานะคะ The Emperor ออกมาโห โอ้ เห็นไหมเปลี่ยนแปลงจบตัวตนเก่านะคะไม่ว่าคุณจะอายุมากน้อยตัวตนเก่าของคุณ มันเคยผิดพลาดผิดพลั้งไปมีอีโก้อัตตามากเกินไป เป็นผู้นำตัดสินใจเองในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแบบดีๆผสมไม่ดีปะปนไปมาแต่หลังจากนี้ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านช่วงนี้ได้ตื่นรู้ขึ้นมาให้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ปล่อยวางกำหนดจิตใจก้าวข้ามผ่านตัวตนเก่าให้ได้นะคะยกความถี่จิตสำนึกของคุณขึ้นมาคุณจะเป็น The Emperor ในเวอร์ชันใหม่ คือเป็นผู้นำที่ ชัดเจนหนักแน่น ปกครอง นะเราไม่ใช่ผู้นำแบบสมัยเก่าที่เอาแต่ใจแต่เป็นผู้นำแบบปกครองได้เป็นที่พึ่งได้นะคะเป็นที่รักของใครได้แล้วคุณจะพัฒนาชีวิตของคุณไปยังข้างหน้าได้เป็นระดับราชาในชีวิตตัวเองนะคะ สามไม้เท้าไปต่อตอนนี้กำลังวางแผนอะไรจะทำอะไรโปรเจกต์เอ่ยการงานเอ่ย นะคะการเรียนเอ่ยสิ่งที่ทำอยู่อะวางแผนเอาไว้ลงมือทำได้เลยนะมาถึง3ไม้เท้าแล้วอย่าสตันอย่าหยุดนะคะไป4ไม้เท้า5ไม้เท้าไปให้ได้จนครบให้ได้เลยตอนนี้มาถึงขั้นวางแผนแล้วกำลังจะออกเดินทางก็ได้เวลาแล้วค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะพัฒนาการงานพัฒนาชีวิตไปต่อไปค่ะ ออกไปทำอะไรที่เรายังไม่เคยทำบ้างอ่ะเหมือนเราจมกับในความรู้สึกเก่าๆสัญชาตญาณเก่าๆจิตใจเก่าๆความคิดถึงเก่าๆอ่ะเราจมอยู่กับอะไรเก่าๆมาทั้งชีวิตเลยไม่รู้ภาคส่วนไหนบ้างอ่ะเป็นด้านของสัญชาตญาณและความรู้สึก นะตั้งแต่เก่าๆอ่ะพาตัวเองไปรับพลังงานใหม่ๆสัญชาตญาณใหม่ๆชีวิตใหม่ๆบ้างเดินทางนะคะเดินทางจิตวิญญาณหรือเดินทางชีวิตประจำวันนี่แหละ นะคะแล้วไปทำอะไรที่เราแบบ สุขจริงๆ เป็นเราจริงๆบ้างให้เวลาตัวเองบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ถ้ารักตัวเองเป็นเมื่อไหร่คนรักที่เราต้องการถึงจะมาถ้าเรายังรักตัวเองไม่เป็นเลยไม่เข้าใจความรักเลยรักไม่เป็นรักตัวเองไม่เป็นรักใครไม่เป็นไม่เข้าใจความรักเราจะไม่สามารถดึงดูดความรักได้เพราะฉะนั้น6อ่ะ6คือการหันกลับมารักตัวเองเป็น the lover ที่ตัวเองเลยเราเป็นคนรักที่น่ารักหรือยังเป็นคนรักที่ดีหรือยังรักที่รักจริงๆรักไร้เงื่อนไขรักสะอาดรักบริสุทธิ์เป็นได้แล้วเราถึงจะดึงดูดเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นการออกเดินทางพัฒนาจิตวิญญาณไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้เจอคนรักเราต้องดึงดูดคนรักจากความถี่ของเราค่ะเราถึงจะได้คนรักที่ใช่จริงๆ 8 ไม้เท้า การสื่อสารนะคะ รอคอยข่าวสารสื่อสารอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่า ให้ทำสมาธินะคะคำตอบมันอยู่ข้างในที่ในเรานั่นแหละค่ะ guideline เอ่ยสัญชาตญาณเอ่ยหรือหมายถึงการดึงดูดเข้ามาเห็นไหมคะต่อเนื่องจากไพ่ Lover เนาะดึงดูดเข้ามาจะดีกว่าไปวิ่งตามหาค่ะ ยิ่งตามหายิ่งไม่เจอยิ่งคาดหวังรอคอยยิ่งผิดหวัง ยิ่งคาดหวังเรายิ่งผิดหวัง เพราะฉะนั้นเป็นราชินีถ้วยไม่คาดหวังไม่รอคอยอยู่ในที่ของเราเองทำพลังงานในตัวเราจิตใจเราชีวิตเรา จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้กลับมารักตัวเอง ไม่ต้องรอคอยอะไรแล้ว แต่สร้างการสื่อสารของเราเองสร้างกฎแรงดึงดูดของเราแล้วดึงดูดเข้ามาในบัลลังก์ของเรา ดึงดูดการงานการเงินกัลยาณมิตรชีวิตประจำวัน ดึงดูดรักแท้ความรักที่ดีอยู่ใกล้ตัวไกลตัวเราดึงดูดได้หมดเลยนะคะ แต่ดึงดูดต้องทำพลังงานที่เราให้เป็นเช่นนั้นก่อนนะคะ Wheel of Fortune กงล้อชะตาชีวิตคุณกำหนดมาเองจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ สิ่งที่คุณรับผลวันนี้เป็นสิ่งที่คุณเคยคิดรู้สึกทำเอาไว้ อดีตชาติก็มารับผลนะคะ อดีตนี้ในตอนต้นชาติคุณก็รับผล เพราะฉะนั้นต่อไปมันจะรับผลระวัง เปลี่ยนแปลงกงล้อชะตาชีวิตตัวเองตอนนี้แหละ เปลี่ยนการกระทำใหม่เราก็จะรับผลใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นความโชคดีความร่ำรวยก็อยู่ที่เราสร้างกงล้อเป็นของเรา ชะตาชีวิตเป็นของเราค่ะ ราชาเหรียญออกมา ความรวยความจนอยู่ที่เราสร้าง ไม่ได้อยู่ที่เราวิ่งออกไปหานะคะ สร้างมาจากไอเดียของเรา การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การกระทำของเรา ความคิดความสามารถของเรา ความหนักแน่นของเรา การเก็บหอมรอมริบ การลงทุนของเรา เห็นไหมคะ สร้างชะตาชีวิตได้ อยู่กับปัจจุบันค่ะ โอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ ตัวตนที่ใช่นะคะ อยู่กับตอนที่คุณอยู่กับตัวเองในปัจจุบัน ลองคุยกับตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่าชีวิตต้องการอะไรจริงๆ ชีวิตข้างหน้าเนี่ยจะต้องการอะไรจริงๆ และทำจากปัจจุบัน อดีตช่างมันค่ะ ปล่อยวางไปผ่านไปแล้ว อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ทำแล้ว อะไรที่ดีก็ขอบคุณ ไม่ต้องนำมาสานต่อ เราสร้างขึ้นมาใหม่จะดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ